สวัสดีครับ พบกันกับบ่าว ช่องบ่าวไทบ้านครับ มื้อนี้นะครับ เราได้ทำการบ่มเชื้อเห็ดฟางไว้เป็นเวลา 4 คืน 5 มื้อครับ มื้อนี้เราสิมาเปิดเพื่อทำการตัดใยนะครับ อันนี้ผมก็ทำครั้งแรกนะครับ ทำในบ่อซีเมนต์วง 80 เซนครับ เปิดเบิ่งกันเลยครับ ว่าเชื้อเห็ดสิเดินดีหรือบ่ อันนี้เป็นการเปิดแล้ว ถ้ามันออกเชื้อดีก็สิได้ทำการตัดใยเห็ดนะครับ เพื่อให้เร่งการเจริญเติบโตของเพิ่น มาเบิ่งกันครับ เปิดแล้ว เห็นบ่ครับ มันสิบ่ค่อยเห็นนะครับ คันแนมอยู่นี่ มันสิเห็นนี่ครับ โตมันชัดแบบนี้ครับ เพราะว่าผมเอาฟางตัวนี้ปกหน้ามันไว้ มันเลยบ่ขึ้นมาข้างบนครับ นี่ครับ เห็นบ่ค่อยชัดปานใด จากนั้นผมสิทำการตัดใยโดยการหดน้ำนะครับ จากนั้นสิทำการคลุมผ้าไว้อีกประมาณ 3 มื้อครับ แล้วค่อยมาเก็บเห็ดกันครับ โดยที่การคลุมเราก็สิเอาไม้นะครับ ไม้ไผ่มากันไว้ เพื่อให้อากาศได้เข้าไป ให้มันมีอากาศครับ ทำแบบนี้ เราก็จะใช้เชือกรัดไว้คือเก่าครับ แล้วก็ปล่อยไว้อีก 3 มื้อ 3 มื้อ 3 คืน แล้วเราค่อยมาเปิดมาเก็บเห็ดกันครับ โดยตัวนี้จะเป็นถังแรกครับ ผมเฮ็ดอยู่ตัวนั้นอีกถังนึง แต่ว่าตัวนั้นต้องรอมื้ออื่นครับ ตัวนั้นยัง 4 มื้อ 4 มื้อ 3 คืนตัวนะ ตัวนี้มัน 4 คืน 5 มื้อแล้วครับ รออีก 3 วันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเก็บเห็ดให้เบิ่งนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ